สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่ง อิวนาครับ ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นครับที่เราจำเป็นที่จะต้อง พยายาม นะครับนะ ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะนำพาให้เรานั้น พบกับความสุขความเจริญ เนื่องจาก พระพุทธองค์นั้น เป็น ผู้ที่สิ้น กิเลสแล้วครับ ในเรื่องคำกับพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ผมจะ นำคำสอนของท่าน มา เปรียบเทียบในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในชีวิต ประจำวันให้ได้เกิดผลประโยชน์อย่างแท้จริงครับ บวกกับความรู้และประสบการณ์ของกระผมที่ ได้ทำการ ปฏิบัติต่อ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ซึ่งผมปฏิบัติมาแล้วไม่ต่ำกว่า เข้าที่ปีที่สิบห้าเข้าปีนี้ครับ นี่คือเป็นส่วนที่ผมได้ มีประสบการณ์และนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาประพฤติปฏิบัติ จึงได้ผลในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ อ่าการ ดำเนินชีวิต ทุกๆวันนี้ลุงบุญส่งนั้น ก็ ค่อนข้างที่จะ ได้เห็นเป็นรูปมาทำขึ้นมา แล้วทำให้ลุงบุญส่งนั้น มีระดับการ เขาเรียกว่า ระดับ ยกจิตใจของลุงบุญส่งนั้นขึ้นไปอยู่อีกระดับหนึ่ง นะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของผลของการปฏิบัติธรรมในเรื่องของ คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรูปแบบของลุงบุญส่งนั้น ก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ ของลุงบุญส่งเอง วันนี้ก็จะนำในเรื่องของประสบการณ์ พร้อมทั้งคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะมานำเสนอต่อท่าน เพื่อที่ท่านจะอาจจะ อ่าเป็น จุดประกาย ให้ท่านนั้นได้เก็บเอาไปคิด แล้วนำมาปรับปรุงตัวของท่านเองถ้าท่านยังมองไม่เห็นแสงสว่างการดำเนินชีวิตครับ แต่บางท่านบางคนอาจจะ ยกระดับจิตใจของท่าน ได้ไปไกลกว่า ลุงบุญส่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ แบ่งปัน นะครับนะในเรื่องของประสบการณ์และ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ลุงบุญส่ง ได้ รับรู้ หรือ ได้นำมาในเรื่องของ การแก้ไขปรับปรุงของตัวลุงบุญส่งเอง ก็เป็นส่วนที่ดีอย่างยิ่งครับ เพราะคนเรานั้นไม่สามารถที่จะ ทำอะไรนั้น จะถูกไปทั้งหมดหรือจะผิดไปทั้งหมดครับ มันมีทั้งถูกและผิดนะครับผสมปนเปกันอยู่ ดังนั้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นการ เผยแพร่ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของ เขาเรียกว่าการ ให้นะครับนะการให้เป็นวิทยาทานในเรื่องของ อ่าประสบการณ์ในเรื่องของ พระธรรมคำสอนที่พระองค์นั้นได้สอนมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะพูดในเรื่องของ อริยทรัพย์เจ็ดครับ อริยทรัพย์เจ็ดนั้นเป็นทรัพย์ นะครับนะ ของ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านบอกว่าเป็นอริยสัจ เอ่อเป็นอริยทรัพย์ครับ เป็นทรัพย์ซึ่ง เกิดขึ้น เขาเรียกว่า ภายในจิตใจของท่านนั่นก็คือ คือ คุณงามความดี นะครับนะที่มีในสันดานอย่างประเสริฐครับ เรียกว่าอริยทรัพย์ มีเจ็ดอย่าง นะครับนะ หนึ่ง ศรัทธาความเชื่อครับเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ สอง ศีลหรือว่าศีระ รักษากายวาจา ให้เรียบร้อยครับ สามหิริ ความละอายต่อ บาปทุจริตครับ สี่ โอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อบาป ห้าพาหุสัจจะความเป็น คนเคยได้ยินได้ฟังมามาก คือ จำทรงธรรมและรู้ศิลปะวิทยา วิทยามากครับ หกจาคะ สละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน เจ็ด ปัญญา รอบรู้ในสิ่งที่ เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ครับ อริยทรัพย์เจ็ด ประการนี้ ดีกว่าทรัพย์ภายนอกครับ ที่ที่มี เงินทองเป็นต้นควรแสวงหาไว้ให้มีอยู่ใน สันดานครับก็มีอยู่ใน ตัวของท่านแต่ละท่านนั่นเองนะครับ นี่คือหัวข้อในเรื่องของอริยทรัพย์เจ็ด นะครับ ต่อไปนี้นั้นผมก็จะขยายสักนิดนะครับนะขยายความสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะประกอบกับความเข้าใจที่จะได้ เปรียบเทียบ เอามาใช้ใน ชีวิตประจำวันให้ได้ครับ ที่ผมพูดหรือนำเสนอนั้นเพื่อเป็น องค์ประกอบในการตัดสินใจเพื่อดำเนินชีวิตของท่านแต่ละท่าน ที่จะนำไปปรับปรุงตัวเอง นะครับถ้าเห็นว่าลุงบุญส่งนั้น พูดไป แล้วมีเหตุผลนะครับนะ อ่า เป็นหลักธรรม นะครับที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ลองนำไป พิจารณาแล้วมาปรับปรุงตนเองครับ ทรัพย์นะครับนะที่ว่าเป็นทรัพย์ภายในนั้น ศรัทธา เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อครับ ท่านเชื่อว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็น เขาเรียกว่า เป็นพระอรหันต์หรือตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณสัมโพนะครับนะ คือเป็นผู้ที่ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน ผู้ที่สิ้นกิเลสแล้วนะครับนะถ้า นำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติแล้วท่านก็จะพ้นทุกข์ นี่คือความเชื่ออย่างถูกต้องครับคือนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็น อุปกรณ์มาเป็นเครื่องมือในเรื่องของเดินไปสู่ในเรื่องของหมดสิ้นกิเลสครับซึ่งเรียกว่าดับทุกข์ได้ทั้งหมดครับ นี่คือในเรื่องของศรัทธาความเชื่อ นะครับนะท่านเชื่อว่าท่านทำท่านทำได้ท่านก็จะทำได้ครับ ศรัทธานี้มันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ นะครับนะถ้าใครก็แล้วแต่ศรัทธาสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นไปได้ ท่านก็จะ เดินไปสู่เป้าหมายของท่าน นะครับที่มุ่งหวังเอาไว้ ไม่ว่าในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับนะที่ท่านต้องการนั่นก็คือต้องการที่จะมี ทรัพย์สินเงินทองภายนอก นะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ที่ดิน รถยนต์ หรือบ้านเรือน นะครับนะ ที่เป็นปัจจัยสี่ที่ท่านต้องการหรืออาหารการกินที่มีเพียบพร้อม ที่จะทำให้ท่านนั้น อยู่อย่าง อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขมั่งคั่งและยั่งยืน ถ้าเรานำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ แล้วท่านก็จะได้พบตามที่ท่านมุ่งหวังได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือความเชื่อ แต่ความเชื่อนี้ นะครับนะถ้าหากท่านไปเชื่อในสิ่งที่ผิดๆนะครับนะ พระพุทธเจ้า บอกว่าในเรื่องของการเชื่อนั้นถ้าเชื่อสิ่งที่ถูก ความเชื่อนั้นก็จะพาท่านไปบรรลุ ผลสำเร็จ แต่ถ้าท่านเชื่อ ในสิ่งที่ผิด ความเชื่อนั้นก็จะพาท่านไปในเรื่องของ ความทุกข์ความยากความลำบากยากจน นะครับนะ ทุกๆอย่างท่านก็จะประสบ พบกับ ความวิบัติในเรื่องของความเชื่อที่ท่านเชื่ออย่างผิดๆครับ ปัจจุบันนั้นก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับนะหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์หลายๆ นะครับนะเรื่องราวที่ผ่านมาเข้าในในเรื่องของ อ่า ชีวิตประจำวันของท่านท่านก็คงจะมองออกว่า สิ่งไหนดีหรือสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนทำให้ตัวเองเดือดร้อนสิ่งไหนที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะครับผมก็จะไม่ขยายความไปตรงนั้นครับ แต่ผมอยากขยายมาในเรื่องของแนวขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าความเชื่อ ที่ถูกต้องนั้นก็คือเชื่อในเรื่องของหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อว่า ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดีมีถมไปอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องครับเป็นความเชื่อที่ อ่า อย่างผิดๆนะครับนะเป็นการย้อมใจตัวเองเป็นการที่พูดเพื่อที่จะ อ่าเข้าข้างตัวเองที่ตัวเองกระทำความผิดอยู่แท้ๆแต่ก็ยังคิดว่าตัวเองทำถูกนี่คือความเชื่ออย่างผิดๆครับ ลุงบุญส่งได้พิสูจน์มาแล้วครับ ในเรื่องของประกอบสัมมาอาชีพนะครับนะลุงบุญส่งนั้นได้ เขาเรียกว่า อ่า ใช้ความเพียรพยายามมุ่งมั่นอดทนขยันหมั่นเพียร นะครับนะ หลีกเลี่ยงอบายมุขต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุรายาเมา การพนัน ในเรื่องของ อ่านักเลงผู้หญิง สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นบุญส่งถือว่าได้ผ่านมาด้วยดี นะครับ นี่คือผมลุงบุญส่งนั้นได้พิสูจน์มาแล้วว่า สิ่งต่างๆที่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้นอาจจะลุ่มหลงหรือเชื่อในสิ่งที่ผิดว่าเชื่อว่า อ่า เป็นนักเลงผู้หญิงแล้วนั่นก็คือเป็นฮีโร่นะครับนะเป็นพระเอกหรือเป็น สิ่งที่คุณคิดว่าอ่า อ่าได้เป็น นะครับนะ เขาเรียกว่าแบบอย่าง ไม่ดีด้วยนะครับนะในเรื่องของนักเลงผู้หญิงนักเลงการพนันนักเลงสุรา นี่คือเชื่อว่า เป็นความดีที่สมควรที่จะ สืบสานหรือ อนำมา เป็นเครื่องดำเนินชีวิตไม่ใช่ครับนั้นเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะอะไรครับเพราะลุงบุญส่งนั้นได้ทดสอบมาแล้วครับว่า ลุงบุญส่ง นะครับนะ ที่ ทำให้เป็นลุงบุญส่งในวันนี้นั่นก็คือเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ต้อง บังคับตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ นะครับหักห้ามใจตัวเองได้ นะครับนะควบคุมตัวเองได้ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับนะตามพระองค์ นะครับนะตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ ในเรื่องของความเชื่อ อ่าพิสูจน์แล้วว่า ระหว่างที่ลุงบุญส่งได้ประพฤติปฏิบัติมานั้นพิสูจน์ว่า ระหว่างที่ พิสูจน์ว่า ระหว่างความจนกับความรวย มันจะเป็นในเรื่องของ บุเพเขาเรียกว่าบุญวาสนาหรือ อ่า เขาเรียกว่า อ่าเทวดาฟ้าดินมาสาปแช่งให้เราเป็นคนยากจนได้จริงหรือไม่ ลุงบุญส่งพิสูจน์มาแล้วครับไม่จริงครับ แต่ที่มันเป็นหลักจริงนั่นก็คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือบอกว่า ต้องขยันหมั่นเพียรอดทนนะครับสู้กับงานหนักนั่นก็คือใช้ในเรื่องของอิทธิบาทสี่ นะครับฉันทาวิริยะจิตตวิมังสามาใช้ แล้วนำศีลห้านั้นมาประกอบองค์ นะครับนะดำเนินชีวิต บุญส่งถึง รอดมาได้ครับ นั่นก็คือการปลดหนี้ได้ นี่คือแนวทางพิสูจน์ว่าลุงบุญส่งนั้น เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อครับ ตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะ ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเชื่อสิ่งที่มันเป็นไปได้ ท่านก็ไม่ต้องไปหลงทาง ท่านต้องไม่ต้องไปหลงเวลา นะครับนะหลงทิศหลงทางหลงเวลานะครับเสียเวลาไปสิ่งที่ ไร้ประโยชน์ แล้วทำให้ตัวเองและ ชีวิต นะครับภายในครอบครัวของท่านนั้นต้องตกระกำลำบาก นะครับนะก็เพราะ ตัวของท่านเองไม่ใช่ใครที่ไหนที่อื่นมาดลบันดาลให้เป็นไป ก็เพราะตัวท่านเองเท่านั้นที่จะดลบันดาลของท่านไปสู่ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองหรือไปสู่ในเรื่องของ ขาดสนจนปัญญานะครับนี่คือในเรื่องของความเชื่อครับ ท่านเชื่อว่า ท่าน นะครับนะธรรมชาติสร้างให้ท่านเป็นคนยากจนท่านก็ไม่หาโอกาสที่จะดิ้นรนออกจากความยากจน ท่านก็ต้องยากจนต่อไปนั่นก็คือความเชื่อ ถ้าท่านเชื่อว่าต่อไปนี้เราต้องจะมีโอกาสร่ำรวยจะมีโอกาสที่จะเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีได้ มันก็เป็นไปได้อย่างที่ท่านเชื่อและปรารถนาครับ นี่คือความเชื่อเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จำเป็นนะครับนะในเรื่องของความเชื่อ ดังนั้นผมจึงพยายาม นะครับนะคิด ดีทำดีพูดดี นะครับนะซึ่งเป็นแนวสร้างสรรค์ซึ่งเป็นแนว นะครับนะแรงบวก นะครับนะ ถ้าใครก็แล้วแต่ถ้าหากว่า ได้ฟังคลิปของลุงบุญส่งนั้น ไฟของลุงบุญส่งนั้นอาจจะไปชาร์จให้ท่านได้ นะครับ กระตุ้นเตือนหรือมีความเขาเรียกว่า ความคิดปรารถนาแรงกล้าขึ้นมาอาจจะ พลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่คิดว่าตัวเองนั้น หมดหวังหมดทางที่จะพัฒนาตัวเองจะมีคนที่มีฐานะที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับนะ ในเรื่องของ ชดใช้หนี้สินหรือที่มันมีผูกพันพอกพันอยู่ ถ้าท่านใช้ในเรื่องของความเชื่อความคิดในสิ่งที่เชิงบวก นะครับที่มันเป็นไปได้มันก็จะเป็นไปได้อย่างที่ท่านปรารถนาครับ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆครับนะในเรื่องของความคิดที่จะใช้ปัญญาในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของความเชื่อ ท่านเชื่อว่า ทำความดีแล้วได้ดี นะครับนะนั่นก็คือความเชื่อที่ถูกต้องครับ ไม่ใช่เชื่อว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำดีได้ชั่วมีถมไปนั้น เชื่อไม่ถูกต้องครับ นี่คือในเรื่องของความเชื่อครับ ต่อมาครับนะในหัวข้อ หัวข้อที่สองนะครับนะศีละก็คือศีล ศีลนี่คือในเรื่องของการรักษา กายวาจา ให้เรียบร้อยกายวาจานี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตครับ ถ้าพูดจาดีก็เป็นสีแก่ตัว ถ้าพูดชั่วก็อัปราชัย นะครับนะ ถ้าเราพูดดี มันก็ ทำให้เรานั้นไม่มีศัตรู ถ้าเราพูดไม่ดีศัตรูก็จะมีอยู่ทั่วไปอันนี้เป็นสัจธรรมเลยนะครับ ศีลนั้นเป็นเรื่องของที่สำคัญผมบอกเน้นอยู่แล้วว่าศีลนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับนะเป็นเกาะกำบังทำให้ท่านนั้น รอดพ้นจากความลำบากยากจน พ้นจากในเรื่องของ ภัยพยันตรายต่างๆนะครับนะศีลนั้นมันประกอบนะครับนะครอบคลุมในเรื่องของ เขาเรียกว่า รายจ่ายของท่าน นะครับนะ ในเรื่องของ ข้อหนึ่งนั้นก็คือในเรื่องของ เว้นจากการฆ่า นะครับนะฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือฆ่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ ควรจะละเว้นงดเว้นครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับในเรื่องของ อ่า อธิทานนาคือเว้นจากการลักทรัพย์ทรัพย์ที่คนผู้อื่นเขาไม่ได้ให้ก็อย่าไปทำนะครับนะอย่าไป เอออย่าไปลัก อันนี้ก็คือในเรื่องของศีลห้าในเรื่องของ กาเมสุมิจฉาจารอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องละเว้นครับในเรื่องของ กามตัณหากามกิเลสหรือในเรื่องของ อ่า เสพกาม นะครับเรื่องเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทำไมทั้ง สองพัน กว่าปีถึงห้ามมันเป็นสิ่งที่ สำคัญนะสำคัญมากนะครับนะที่มีปัญหายุ่งยากอยู่ทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของ อ่าความเสพความมีเพศสัมพันธ์หรือความไม่พอแห่งการในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ เสพกาม เป็นเรื่องที่สำคัญครับในเรื่องของ ศีลพุทธเจ้าถึงห้ามไว้ครับนะ แล้วก็มันยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับนะผมอธิบายตรงนี้ก็อาจจะไม่จบในช่วงที่ผมจะต้องพยายามทำคลิปให้อยู่ในระยะเวลาสัก สิบห้านาทีครับ กาย นะครับนะเราไม่ไปประทุษร้ายใครเราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็ไม่มีภัยไม่มีใครมาทำร้ายเรา นะครับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับวาจาครับเราพูดดีทำดีพูด เสียงที่ไพเราะสนอหูพูดแล้วคนอื่นฟังแล้วมารื่นหูฟังแล้วก็ สบายหูฟังแล้วก็ อยากจะฟังอีก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายหรือ ใครก็แล้วแต่ถ้าเราฝึกพูด ให้ดีฝึกพูดให้มีเขาเรียกว่า ให้มีเสียง อ่อนหวานให้มีเสียง ไพเราะขึ้น เป็นเสียงที่น่ารับฟังเป็นเสียงที่ ใครฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจฟังแล้วก็ มีความสุข นั่นก็คือในเรื่องของวาจาแต่วาจาของเราไปพูดให้ ตัวเองเดือดร้อนเที่ยวไปด่าไปว่าหรือไปนินทาของคนอื่นหรือไป ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะส่อเสียดหรือ ในเรื่องของไปหมิ่นประมาทใครเข้า นั่นก็คือในเรื่องของตัวเองต้องเดือดร้อนครับ อาจจะถูกฟ้องร้องในเรื่องของฐานฐานหมิ่นประมาทได้ นี่คือในเรื่องของวาจานะครับเราต้องรักษา กายวาจาของเราให้เรียบร้อยท่านก็จะอยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วก็จะมีในเรื่องของ อ่า ดึงดูดในสิ่งที่ดีๆมาหาท่านท่านคิดดีทำดี อ่าความดีนั้นก็จะ ดึงดูดมาหาตัวท่านได้อย่างมากมายอย่างที่เหลือเชื่อครับ นี่คือในเรื่องของ การคิดบวกการคิดดีการทำดี การปรารถนาดีการอยากที่จะทำให้ตัวเองอยู่ดีมีสุขและ ครอบครัวและญาติพี่น้อง พี่น้องชุมชนประชาชนคนไทย และคนทั้งโลกนั้นเราสมควรที่จะรักกัน นะครับเอาไว้เพื่อที่จะ ได้เฉลี่ยทุกสุข ให้ทั่วถึงกัน เราก็จะเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับนะนอกจากตัวเองแล้วครอบครัวแล้วชุมชนแล้วประเทศไทยแล้วและพี่น้องประชาชนชาวโลกนั้นก็จะได้ อยู่เย็นเป็นสุขกันนะครับครับวันนี้ผมก็ขอยุติเอาไว้เพียงข้อสองก่อนพรุ่งนี้ผมก็จะมาต่อในเรื่องของ ข้อที่สามนะครับนะในเรื่องหิรินะครับนะ ความละอายต่อบาปทุจริตแล้วก็ข้อสี่ในเรื่องของโอตตัปปะ การสะดุ้งกลัวต่อบาปและข้อห้าพาหุสัจจะนะครับนะ ในเรื่องของความ เป็นคนเคยได้ยินได้ฟังมามาก นะครับนะอันนี้ ก็จะพูด ต่อในพรุ่งนี้ครับนะวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะก็สรุปว่าการคิดดีทำดี เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ผมเชื่อแน่ว่าท่านต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของ การหาทรัพย์นะครับนะซึ่งเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในที่จะนำติดตัวของท่านไปทุกหนทุกแห่ง นะครับไม่ว่าพรุ่งนี้ วันนี้วันมะรืนหรือปีหน้าชาติหน้า นะครับความ ดีของคุณที่ได้ทำคิดดีทำดีเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนผมเชื่อว่าท่านจะต้องพบกับความสุขความเจริญ และ ผลสุดท้ายนั้นก็ท่านก็จะประสบกับในเรื่องของ อ่า นิพพาน นะครับนะ ตัดทุกข์ได้หมด นะครับนะ ท่านก็จะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกครับ อันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและ subscribe ให้กับลุงบุญส่งด้วยนะครับ ที่จะได้นำ พระธรรมคำสอนหรือแนวคิดหรือแนวทาง ข้อกฎหมายหรือข้ออื่นๆนะครับนะที่จะนำมานำมาเสนอท่านต่อไปในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ